วายพี่น mm ้องฮอดขวดน้ำซองพาพี่น้องไปเบิ้งป่ากันเด้อเพ่อลงทางนั้นเลยเจ้าน่ะพี่น้องเดินทางมาฮอดนี่ล้วพอดีพาพ่อกลับบ้านนี่กลับสญาบุรีอ้าวลงพักทอดลงอันนั้นก่อนระวังไดนไข่ตกลงพุ่นนี่ลงพุนเลยเอาลาวเไปลงบนเอาคนดีชั้นเด้อเอออเาคนดีชั้นเด้อคนโดีชั้นทุนี้นี่ยเอาเน้เอาลาวลงก่อนนะลาวลงก่อนฮารับลงก่อนฮาร์ปลงก่อนเดี๋ยวสิลาวจะไปลงไปเบิ้งป้าพื่อนเนี่ย บ่จับเดี๋ยวไปเบาจับแค่ลงนี้สิก่อนลงทางนี้ลงยากเครื่อง่ลาอยู่ฮงเออบ่เป็นย่างบ่เป็นย่างเจ้าลงไปรถเอาข้ายกออกไปนี่เออป็นลงบ่ได้เกาอยู่กลางนะมาก่อนเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนทีเราลงเองก็ได้ลงเฮ้ยทำพี่เออเออเส้นขึ้นเอาลงมาไหมลงเลย

bộ khấu ngam tin cả bộ này đến lũ cướp gì nè chú có mang nhìn hương khương đi nhìn phương, phương tục không nam đi sai cái gì đấy lốt luôn. ยังไปหน้ารถที่โอ้หุนห่นข้างหน้าำเดี๋ยวลงไปเพิ่งป่าอยู่รุ่มมันนะก็จะมีหวัวงอาหารไข่ห้องน้ำ,นำยังเด้อ เอาแล้วใส่สรแต่ยาห้องน้ำอยู่พุ้นตีต้นเออต้นร่มุ่มุ่มเี้เข้าพี่เข้าเี่อ่า มืออ้เนี่ยเนี่ยพลุดพลุดโบแมนตัวนี้ลุ้มโอ้ยังมีคนเขาอยู่อ่าเดี๋ยวเนิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงนั่งบ่โอ้นั่งนี่ตั้งหักเด็ตั้งนี่เอานั่งคอยเด้หักกรอบตรงนี้แล้วได้เลย Khó mình bày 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 để họ khó khăn làm là cái đồ binh sĩ phá vinh nóng bê bông pai thêm yêu sĩ đô là tí xí นอยจากน้อยเขาจะาอาจากห้องน้ำมาก่อนโอ้น้ำน้ำซองอยู่มั่มโมนี่ดิ้านี่รูปนี้มีป้าบ่กนี่นะรูปนี้โอ้เหลืองยับเงาเงารูปเนี่ยนี่บ้านมันนี่เนาะ เดี๋ยวสีย่างไปเบิองป่าอยู่นี่แป๊บนึงพอสิเขาเอานังเขาจะเบลล์มาเถอะป้าโทรพูดนะพี่น้องดำปื๊ดมันมันอิ่มแล้วตี่พูดนะป้าไปเลยไปมอไปเจ้าไปเอาโมไปตัวตัตัวตพี่น้องพุดน่ะป้าอยู่กองขั้วบางเวียงนะนั่นแม่นมดได้เลยนะ คุณโอ้ปลาธรรมศาสติแต่เกืาหาอ,อหัวหันคุณอ่อนซอนดีเนาะเห็นบอกพี่น้อง,งเอาอา ปุญญุสีนะเพอสะีเขาห้องนำ้ำที่เบิ้งพ่อเขาห้องนำ้ำอันนี้เป็นทางลงเดี๋ยวเป็นอีพีไม้พี่น้องอีพีไม้ปุญญุสีลงไปลุ่มนะไปเบิ้งพ่อไปตั้งก่อนเออไปติดตามเบิ้งอีพีไม้เดี๋ยวป,ปุญญุลงไปงนะเบิ้งลุ่มให้พี่น้องเบิงวางแล้วบอห้องน้ำนะ <c oughs> เออประตูเข้าก่อนแล้วขึ้นรถก่อนอืม